ข้าวแป้งนี่มันกี่ไร่นะ 7
แปลงนี่ไอ้แปลงนี่มัน7 ไร่หมดกัน7 ไร่
อ๋อประมาณ7 ไร่เนาะ
ครับ
ไอ้ครั้งแรกๆที่ว่าใช่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะมัน เป็นยังไง
ตอนแรกอะเขาไม่กินปุ๋ย
อ๋อเขาไม่กินปุ๋ย
ครับตอนน้อยไม่กินปุ๋ยหว่านปุ๋ยไป4 ลูกผมก็นึกว่าปุ๋ยปลอมนั่นแหละ
อ๋อ ครับใช่ไอ
ไม่กินเลยที่นี่พอตัวนี้เอาตัวนี้มาฉีด
อืม
เอาตัวโฟลามาฉีดเลยที่นี่
ครับ
ประมาณ
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์
ครับ
ผมก็ปุ๋ยซ้ำอีก
อ๋อ
ที่นี่เขียวเลยที่นี่
เขียวเลย
ครับตอนแรกไม่กินเลย
ครับ
เหลืองฉีดอะไรก็เหลืองก็
ครับ
แล้วมาฉีดหายเลยที่นี่
อ๋อครับ
ตอนน้อยก็ฉีดรอบนึงแล้วก็ได้ประมาณ2
ครับ
เดือน
ครับ
ก็ฉีดอีกรอบนึง
ครับ
ก่อนแล้วที่นี่พอเขาจะแตกกอเนาะก็ฉีดอีกรอบนึง
อ๋อครับ
ตอนใส่ปุ๋ยรอบสองอ่ะ
ประมาณสัก ได้สัก15 วันถึง20 วันที่บอกว่ามันไม่กินปุ๋ยอ่ะ
20 วันครับประมาณ20 วัน
อ๋อประมาณ20 วัน
ครับไม่กินปุ๋ย
มันต้นมันไงอ่ะต้นมันเป็นลักษณะยังไง
เหมือนใบจะแห้ง
อ๋อ
เหมือนใบจะแห้งนะ
ใบแห้งๆใบใหม่ๆคล้ายๆกับพวกเพลี้ยไฟอะไรที่เขาพูดถึงกันนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ย
แต่นี่ว่าพอเราใช้ไปแล้ว7วัน
ตอนแรกนึกว่าเขาจะกินปุ๋ยไหมล่ะผมก็เลยเอาปุ๋ยมาหว่าน
อ๋อ
เอายูเรียมาหว่าน4 ลูก
ครับ
เป็นอาทิตย์อ่ะไม่เขียวเลยปกติถ้าใส่ยูเรียไม่เกิน3
<laughs>
วัน
ครับ
เขียวเลย
อ๋อครับ
แล้วทีนี้ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันไม่กินปุ๋ย
ครับ
เลยมาลองตัวนี้แหละลองมาฉีด
ครับ
พอฉีดแล้วเห็นผลเลย
ใบตั้งเลยใช่ไหมเขียว
ใบตั้งแล้วก็เขียวนาน
อ๋อเขียวนานกว่าเก่า
แปลงข้างนะเขาใส่แต่ปุ๋ยครับ ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวแต่ว่ามันจะงามแต่แถบ
อ๋อหมายถึงว่าเวลาเราเอาใช้โดรนฉีดไปแล้วเนี่ย
ที่ของเรา ครับ ละอองมันไปหาเขา
เราเอามันไปโดนทางเขา
ครับ
แต่ว่างามเฉพาะไอ้ที่ว่าโด
ใช่
น
โดนของเรา
ละออง
อยู่
อ๋อ
ที่มันงามมันงามเฉพาะแถวแถบที่ของเรามันงามอยู่แต่ฟาดลงไปก็ไม่เท่าไหร่
ครับ อ๋อมันเห็นมันเปรียบเทียบได้ชัดเลยเนาะว่า
ใช่ครับดูรวงนะครับรวงเขาก็ดีแต่ที่นี่แต่แต่ไปก็ไม่ค่อยดี
เราเนี่ยมันได้ไร่ละตันอยู่แล้วไม่ขาดเพราะว่า
ได้ครับเมื่อกี้นี่
เราขึ้นไปแล้วรถหนึ่งแล้วใช่ไหม
เบี้ยนี่เบี้ยเดียวนี่2 ไร่นี่2 ไร่ช่างเมื่อกี้ได้2
อ๋อ
ตัน 100 โล
2 ตัน 100 โลช่างแล้วเนาะ
ช่างเลยครับ
อ๋อครับ
สังเกตดูนะ มีตรงนี้เนี่ยไม่ล่มเขา
เขาไม่ล่มเลย
ไม่ล่มครับนี่มันเพิ่งล่มตอนที่เขามันแก่แล้ว
อ๋อ
เขาล่มหมดเลยข้างๆนี่ล่มนี่เขาล่มหมดเลย
ข้างๆอ๋อ
ล่ม
อ๋ออ๋อ
นี่ไม่ล่มเพราะต้นมันแข็งโอ้แบบกระดาษปกตินาดำเนี่ยมันกอมันใหญ่จริงแต่ว่าภายในมันจะล่มเนี่ย
เออเออ เออ ครับ อืม
มันจะล่ม
เขาเนี่ย
ขนาดผมว่าโดนฉีดยังไม่ล่มเลย
อ๋อ
ก็ดีอยู่ฉีดมันต้นมันแข็งดี
ต้นมันแข็งใช่ไหมเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาส่วนมากมันจะเป็นพวกรามันกินปุ๋ยไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
ครับ ครับ
เออแต่พอเวลาเราใส่ไปปั๊บมันจะทำให้รากมันกินปุ๋ยได้ดีขึ้นกับต้นมันโตดี
ครับ
พอกินดีขึ้นมันราไม่มีปั๊บมันก็โตแบบนี้แหละเท่าที่เห็นนี่แหละ
ดีว่าปีนี้เขาไม่ล่มโอ้
เออ
ว่าลดนะ
ผลผลิตเพิ่มไหม
เพิ่มครับ
<laughs>
เพราะปีที่แล้วเนี่ยมัน
ครับ
ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวปีที่แล้วก็ฉีดฮอร์โมนนิดหน่อย
ครับ
มันก็ไม่ดีปีที่แล้วเนี่ย
เออ
ก็ไม่ดี
เห็นพี่เขาบอกว่าได้อยู่5 ตันมั้งปีที่แล้ว
ครับ
แต่ปีเนี้ยได้รายละไม่ต่ำกว่า1 ตันเนี่ยไม่ธรรมดา
ได้ ได้หรอก
ฟูร่าของเราเนี่ยดีไหม
ดีครับดีดี
ดีเลยเนาะ
ลองใช้ปีนี้ปีแรกเพราะว่าดีอยู่นะเห็นท่านเห็นผลเลยนะ
<laughs> ปีหน้าล่ะ
ใช่คือเก่าครับ
<laughs> ใช่ก็เก่า